นะวันนี้เรามาอยู่ในเกม Pocket Warrior ก็วันนี้ผมจะมาแนะนำการเล่นเกมสำหรับคนที่ชอบโปเกมอน เกมนี้ก็ มันก็มีระบบหลายอย่างแหละผมก็แค่22เอง นี่ เกมนี้ให้เกิดมันจะปลดล็อกไปตามเลเวลแถบนี้นี่ผมเหลือ4อัน ตอนนี้ที่ ผมมีโซกาเรโย แล้วผมก็มีกิลอยู่ ซึ่งกิลแต่ละกิลเนี่ยไม่รู้ทำไมนะไม่ชอบรับลูกแคน รู้เป็นโรคอะไร ก็ เซิร์ฟที่เป็นเซิร์ฟของคนไทยเนาะ แล้วก็ นี่โปเกมอนที่ผมมีทั้งหมด แล้วผมก็วันนี้จะมาสอนหา Master Ball อันนี้ มันจะหาได้ทั้งหมด5ลูก แต่ว่า มันต้องใช้จำนวนโปเกมอนที่หาจับมาได้ ซึ่ง นี่คือวิธีที่ผมจะสอนนะทุกคน ถ้าเกิดว่ามีเปตามอนนะหรือดิตโต้เนี่ย เยอะๆเนี่ย กดไปเลย แล้วก็นี่ กดย่อยมัน ที่ไม่ย่อยตัวอื่นเพราะว่ามันเปลืองนะมันไม่สามารถกลับมาเป็นตัวเดิมได้ นี่ทำอย่างนี้ เมื่อกี้75เมื่อกี้72ใช่ไหมทุกคน เดี๋ยวรอดูเดี๋ยวรอดู ผมจะปิดเสียงเกมไว้เบาๆเลยขี้เกียจเปิด ว่าเวลาเปิดเสียงเกมแล้วมันจะไม่ได้ยินเสียงผมเลย เนี่ย เราดูนะ ขึ้นมาเป็น400แล้ว ก็วิธีแค่นี้แหละ แล้วก็สำหรับคนที่เล่นมือใหม่นะ ไอ้พวกเนี้ยเรามีโปเกมอนเก่งๆสักพักหนึ่งแล้วค่อยกดลง เพราะมันจะได้ของ แล้วก็ นี้ อันนี้จะเปิดตอนเลเวลเท่าไหร่นะทำไม่ได้ อันนี้น่า อ๋อคนที่เล่น4วันแรกนะ คนที่เล่น4วันแรกก็จะได้ นี่ นี่ Thunder หรือเซฟล็อบ แล้วก็ ถ้าเกิดว่าล็อกอินครบ14วันต่อเนื่องได้มิวทูเป็น SSR ไปเลย พอหลังจากที่เราได้ Thunder ไปเสร็จแล้วเนี่ยผ่านไปวันหนึ่งมันจะเอามิวทูมาให้ ซึ่ง มิวทูจะเป็นโปเกมอนระดับ SSR SSR ที่เก่งที่สุด แล้วก็ไปต่อเป็น UR Mega Mewtwo Y ได้ ซึ่งมันเก่งเก่ง เก่งกว่า Mega และก็ซ่าอีก ถ้านับกัน stat ที่เลเวล1อะนะ ไอสองตัวนี้เทพเจ้าแทง ก็เดี๋ยวขอจบการเล่นเพียงแค่นี้นะครับผมก็ ชอบกดไลค์ชอบกดแชร์ขอสัก10ไลค์ก็พอแล้วทุกคน ขอบคุณครับ